สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปพิเศษเปิดไพ่ในหัวข้อ รางวัลอันสง่างามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้เพื่อชดเชยเยียวยาสถานการณ์ที่ผ่านมาของชาวพฤษภภายใน 2 สัปดาห์นี้ นับตั้งแต่วันที่ได้รับชมคลิปคืออะไรนะคะ วันนี้สามารถรับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่พฤษภเลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนคือชาวราศีพฤษภตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟเลือกไพ่ เดชนางพญางูขาวนะคะ มาใช้ในการทำนายให้กับชาวพฤษภนะคะ สวยมากเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ใช้ไปแบบไม่กี่รอบนะคะ The Spiritual Snake Tarot นะคะ สวยงามมากเลย ตำนานนางพญางูขาว หลังไพ่เขาเป็นสีทองนะคะ งดงามค่ะสำหรับนี้ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ รางวัลที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้เพื่อเป็นการชดเชยเยียวยาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภภายใน 2 สัปดาห์ หลังจากวันที่ได้รับชมคลิปนับจากวันที่ได้รับชมคลิปนะคะ คืออะไรคะ อุ๊ยพี่ๆเพื่อนๆ ขออภัยค่ะ มาต่อกัน สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบเป็นรางวัลให้กับชาวพฤษภภายใน 2 สัปดาห์ คืออะไรคะ ควีนนะคะ จะพูดว่า 1 ดาบ นี่คือราชินีนะคะ ราชินีถือดาบเท่มากเลย พลังงานของความคิดอันเต็มไปด้วยปฏิภาณไหวพริบนะคะ ความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องนะคะ ความสำเร็จในการทำงาน การถูก ชื่นชมและเกรงขามในความสามารถในความรู้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Six of Cups 6 ถ้วยค่ะ 6 ถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสุขความพึงพอใจ คุณจะเป็นบุคคลที่มีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า และมีวิถีเป็นของตัวเอง จากนี้ไปคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับ ผู้คนรอบด้านเอ็นดูอุปถัมภ์คุณ โลกนี้เหมือนกับจะเป็นความสบายใจให้กับคุณเพิ่มมากขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อกูลนะคะ การเมตตาปรารถนาดี ได้รับโอกาสดีๆ มาจากผู้ใหญ่นะคะ มาจากลูกค้านะคะ หรือว่ามาจากการติดต่อเจรจาประสานงานอะไรก็ตามแต่ คุณจะพบกัลยาณมิตรมากมายเลยที่เอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อคุณ และช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่ทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้ทำมาค้าขึ้นมากๆเลย Six of Cups ยังแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลนะคะ ผู้อื่นมักจะมีลาภผลต่างๆมาให้กับคุณนะคะ คนรอบตัวปรารถนาดีและมีเมตตาต่อคุณ อุ๊ย 10 ถ้วยสวยจังเลย จะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก จะมีข่าวดีในเรื่องของบ้าน เรื่องของทรัพย์สินที่ดินมรดก หรือสิ่งที่ตัวเองจะสร้างสรรค์ด้วยตัวเอง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภผลเป็นทรัพย์สมบัติ ได้รับลาภผลเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่จะต้องเฉลิมฉลองจนใจฟู มีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ มาถึงตัว มีเกณฑ์ได้ของขวัญจากคนรัก มีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ การแบบซื้อของให้ การพาไปเลี้ยงข้าว การพาไปเที่ยว การพาเดินทาง ในช่วงภายใน 2 สัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ถูกดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ถูกประคับประคองเป็นอย่างดี แล้วถ้าหากปัญหาในชีวิตในช่วงที่ผ่านมา คุณจะสามารถแก้ไขได้อย่างแบบเด็ดขาดนะคะ ราชินีถือดาบออกมาเป็นใบแรกนะคะ และ1เหรียญรวยสิคะ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็ร่ำรวยมากๆเลย1เหรียญ คุณจะมีการเงินที่ดีขึ้น รายได้ของคุณจะขยายตัว คุณจะรู้สึกว่ามันง่ายที่คุณจะหาเงิน ที่คุณจะสร้างรายได้ Six of Wands ความสำเร็จนะคะ Six of Wands ความสำเร็จและการเป็นที่ยอมรับนี่แหละ ตั้งแต่ไพ่6ถ้วยออกมาแล้ว ดวงชะตาของคุณทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ค้าขายมั่งคั่งรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนส่งเสริม ท่านใดที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ ก็ช่วงนี้รายได้ขยายตัวมาก เป็นช่วงเวลาอันสำคัญในการได้รับผลกำไรนะคะ ลาภผลเงินไหลนองทองไหลมานะ เป็นผู้ที่จะมีชื่อเสียงโดดเด่นด้วย ถ้าหากท่านใดที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ทำงานออนไลน์ ทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าเอาความรู้ความสามารถปฏิภาณ เอาพรสวรรค์ของตัวเอง ความเชี่ยวชาญของตัวเองออกมาแสดง ให้ผู้อื่นได้แบบชื่นชมนะคะ คุณจะถูกชื่นชม 6 ไม้เท้า 6 ไม้เท้าคือคนที่จะมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดความเมตตามหานิยมมาถึงตัว ชื่อเสียงมาถึงตัวนะคะ แล้วก็ The Magician พลังงานของคนที่ได้โชว์ความรู้ความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์นะคะ เป็นบุคคลที่จะมีครบเลยนะคะ ดาบ ไม้เท้า ถ้วย แล้วก็เหรียญนะคะ สัญลักษณ์ของปฏิภาณไหวพริบอันปราดเปรื่อง และเสร็จแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่ระบุว่าช่วงนี้จะทำอะไรมักจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจสุดๆเลยอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าโอ้แบบ คุณถูกเกื้อกูลขนาดนี้เลยอ่ะ คุณถูกตอบรับ คุณถูกต้อนรับขนาดนี้เลยนะคะ คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน 10 เหรียญค่ะ รวย ร่ำรวยเป็นอันมาก ร่ำรวยเป็นอย่างมากนะคะ 10 เหรียญก็มา 10 ถ้วยก็มา 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยรางวัลนี้ แล้วก็ Chariot จะมีข่าวดีเรื่องการเดินทาง มีเกณฑ์ได้บ้าน มีเกณฑ์ได้รถนะคะ บ้านก็คือ 10 ถ้วย 10 เหรียญ Chariot นะคะ รถนะ นั่งรถมาเลย มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยว มีเกณฑ์ที่คนทางไกลจะเดินทางมาหา ถ้าใครที่คบหากับคนรัก แบบ long distance relationship หรือ คนโสดอาจจะได้สายสัมพันธ์ทางไกล มาสานสัมพันธ์ลงเอยเป็นครอบครัว จะได้เฉลิมฉลองทรัพย์ก้อนโต ทรัพยากรก้อนโต จากรายได้การลงมือทำ แล้วก็มีลาภลอย มีเกณฑ์ได้ลาภลอยด้วย หรือบางท่านอาจจะมีผลกำไรมาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ ต่างแดนการลงทุนอะไรกับองค์กรหน่วยงานระหว่างประเทศ พวกตลาดหลักทรัพย์ ค่าเงินตลาดทองคำอะไรแบบนี้นะคะ ได้ดีมากเลยในช่วงนี้นะคะ คือเห็นผลกำไรไหลมาเทมาน่ะ เห็นความสำเร็จ แล้วก็ชื่อเสียงก็จะดี ชื่อเสียงขจรกระจายมากขึ้น ผู้ติดตามมากขึ้น ถ้าใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ จะโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็จะเป็นคนที่ในช่วงนี้ ทำอะไรก็ตามแต่จะเห็นผลลัพธ์มาที่น่าภูมิใจนะคะ ความ proud นะคะ ความภูมิใจออกมา แล้วก็มีไพ่ Three of Pentacles 3 เหรียญประสานงาน เจรจาประสานงานอะไรกับผู้ใดก็ล้วนแล้วแต่ลงตัวและทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ดีนะคะ collaborate collaboration ร่วมแรงร่วมใจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามา ลูกค้ารายใหญ่ก็ปากต่อปากนะคะ ที่จะดึงแบบ เงินลาภผลใดๆมาหาคุณ สิ่งที่คุณเคยดูแล สิ่งที่เคยทำไว้เป็นอย่างดี สิ่งที่เคยสร้างมูลค่าไว้เป็นอย่างดี แล้วก่อนหน้านี้ยังไม่เห็นผลผลิบาน จะเริ่มเห็นผลส่งผลที่น่าปลื้มใจที่น่าปลื้มปิติยิ่งนัก นะคะ ทุกอย่างที่เคยทำด้วยความประณีต ด้วยความอดทน ด้วยความภาคเพียร จะฉายแสงมากๆเลย แล้วก็มีแต่ผู้ที่อยากจะส่งเสริมนะคะ ให้ผลงานของคุณยิ่งขจรกระจาย หรือว่ายิ่ง ยิ่งอยากส่งเสริมคุณนะคะ ยิ่งอยากช่วยเหลือ ยิ่งอยากโฆษณาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไร ทำงานประจำ หรือว่าทำงานส่วนตัวก็ตามแต่ หรือทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน 3 เหรียญค่ะ บางคนอาจจะมีงานหลายหน้า อาจจะมีงานหลายช่องทางนะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์ว่า โอ้ ได้รับความสำเร็จที่น่ายินดีจังเลยอะนะคะ 10 เต็ม 10 เลย เรามาดูต่อค่ะ โดยเฉพาะการเงินดีมากนะคะ ยิ่งแก้ปัญหายิ่งได้ดี อุ๊ย น่ารักจังเลย Queen of Cup ค่ะ ราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยเป็นที่รัก อุ๊ย พี่ๆเพื่อนๆ ราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็ Strength อันนี้เหมือนหน้าปกเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญเขาแปลงเป็นงูนะคะ สัญลักษณ์นี้ คือสัญลักษณ์ของผู้ที่จะก้าวหน้า มีรายได้ที่ขยายตัว มีความภูมิฐานขึ้นในชีวิตนะคะ 7 เหรียญนะคะ ผลผลิตงอกงามไพบูลย์ และจะอยู่ยั่งยืนนะคะ คุณจะเจอช่องทางการสร้างรายได้ที่ทำให้ตัวเอง โอ้ สบายใจในเส้นทางการเงินไปแบบยั่งยืนมั่นคง Strength นะคะ สุขภาพของคุณจะดีขึ้น วิถีชีวิตของคุณจะลงตัวมากขึ้นนะคะ นี่คือข่าวดีที่จะมาหาคุณเป็นรางวัล แล้วดูสิคะ นี่คือราชาถือถ้วยผู้รักคุณ ไม่ว่าเนิ่นนานไปเพียงใดก็จะรักคุณจนแก่ชราเคียงข้างคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะมีคนที่ชอบคุณอยู่แล้วก็ได้ ที่แบบตามดูชีวิตของคุณ ที่แบบคอยห่วงหาคุณ อยากรู้เรื่องราวของคุณ และคุณกำลังจะได้ลงตัวกันเนี่ยเฝ้าคุณมานานแล้วนะคะ จนแบบผมหงอกแล้วนะคะ <laughs> นี่แหละ คนนี้แหละ คนนี้แหละที่เฝ้าจนแบบ อยู่มานานแล้วก็เตรียมตัวเลยที่จะได้ลงเอย ท่านใดที่ หรือว่าใครที่ไม่มีล่ะ ใครที่ไม่มีใครเลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะพบรัก มีเกณฑ์ที่จะพบรัก มีเกณฑ์ที่จะพบคู่ที่เข้ามา แล้วรักคุณแบบปลื้มปิติมากๆ รักคุณแบบให้เกียรติมากๆ รักคุณแบบให้คุณค่ากับคุณมากๆเลย รักคุณแบบทนุถนอม แล้วก็ เหมือนกับ บูชาเทิดทูนความรักที่มีให้กับคุณนะคะ อาจจะได้พบรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล แต่ว่าคนผู้นี้เขาจะ จัดสรรชีวิต จัดสรรเส้นทางชีวิตเพื่อที่จะเหมือนเตรียมตัวมาประสบพบเจอ และเคียงข้างคุณเลย ถ้าหากท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว ความรักจะมั่นคงอบอุ่น และได้มอบ และมีเกณฑ์จะได้มอบสิ่งดีๆให้กับกันและกัน มีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์สินสมบัติเพิ่มพูนร่วมกัน มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ในจุดที่ฐานะทางการเงินมั่งคั่งขึ้นร่วมกันนะคะ ได้ฉลองความสำเร็จจากกิจการงานใดก็ตามแต่ที่ได้ทำร่วมกัน10 เหรียญนะคะ พิธีแบบ เฉลิมฉลองน่ะ จะเกิดขึ้น ก็คืออาจจะเป็นการกินเลี้ยงธรรมดาธรรมดาก็ได้นะคะ ในครอบครัวอาจจะเป็นการแบบ เลี้ยงอาหารสังสรรค์ในหมู่ญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรนะคะ จากความสำเร็จใหญ่ๆนะคะ ภายใน2สัปดาห์นี้จะมีข่าวดีที่ทำให้ได้ปลื้มใจของกันและกันมาถึง ถ้าท่านใดที่ความสัมพันธ์ยังไม่มีความชัดเจนเดี๋ยวจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมาถึงแล้วนะคะ เตรียมตัวเลย คุณได้พิชิตใจ คุณได้พิชิตหัวใจของเขาผู้นั้น ของเธอผู้นั้นไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะลงเอยกันนะคะ เหมือนกับต่างคน ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ลงเอย ใกล้ชิดเคียงข้างกัน เหมือนต่างคนต่างก็ สะสมศักยภาพนะคะ สะสม ความรู้และความเข้าใจในการทำในการสร้างความรัก ในการสร้างความรักร่วมกันนะในการ ทำความสุขให้เกิดขึ้น เป็นทั้งสองฝ่าย บุคคลที่เหมือน Like Attract Like คนอบอุ่นดึงดูดคนใจดี คนเอื้ออาทรดึงดูดคนชอบตอบสนองแบบนั้นเลยนะคะ ชายมีรัก หญิงมีใจมาเจอกันนั่นเอง แต่เอฟมีความรู้สึกว่าอาจจะมีอุปสรรคอยู่นะคะ Chariot มีอุปสรรคอยู่แต่คุณจะข้ามผ่านอุปสรรค และยิ่งเจออุปสรรคนี่แหละ จึงทำให้คุณยิ่งรับรู้ถึงความรักที่ท่วมท้น ที่มีให้กันและกันนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ การเงินก็ดีมากเลยนะคะ 10 ถ้วย 10 เหรียญ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบเป็นรางวัลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภภายใน 2 สัปดาห์นี้ คืออะไรอีกคะ เนสรังบ้าน มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องบ้าน มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องการได้รับทรัพยากรที่ดิน หรืออาจจะได้ขายก็ได้นะคะ ยังไงยังไงก็จะต้องมีเกณฑ์ที่แบบรู้สึกได้ข่าวดี หรืออาจจะเห็นหนทางและในการสร้างชีวิตที่มั่นคงร่ำรวยอย่างยั่งยืน บางท่านที่ยังไม่มีบ้านจะเจอช่องทางการสร้างรายได้ที่เพิ่มพูนมหาศาล หรือจะเห็นความมั่นคงทางการเงินที่เกิดขึ้นแน่แท้จนทำให้รู้สึกว่า มีหวังแล้วหนอ มีหวังแล้วหนอ จะมีทรัพย์สินใหญ่ๆเป็นของตัวเองในภายภาคหน้า นี่ครอบครัวจะสุขสบายขึ้นแล้ว จะมีที่อยู่อาศัยแล้ว ที่เป็นของตนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักด้วยนะคะว่ามีข่าวดีที่จะได้ลงหลักปักฐานสร้างรังรักร่วมกันพบความอบอุ่นในความรักนะคะ ภายใน2สัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากการสังเกตการ observation คุณจะเป็นคนที่ช่างสังเกต เวลาที่คุณมีสถานการณ์ที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นราชินีถือดาบที่ออกมานะคะไพ่ชาริออตไพ่หกไม้เท้า คุณจะสังเกตว่า คุณจะไม่ใช่คนที่พอเจอปัญหาแล้วมานั่งทุกข์นั่งรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมยอดตกทำไมไม่ได้ตามเป้าหมายแต่คุณจะนั่งสังเกตว่าเอ๊ะ อันนี้เป็นอันนี้บวกกันแล้ว โอ้แล้วอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เอฟก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายนะคะแต่คุณ observation แน่นอนคุณจะเป็นคนที่ได้เรียนรู้น่ะและรู้สึกว่าโอ๊ยทำแบบนี้ดีกว่าจริงๆนะคะลองทำอย่างนี้ดูซิแล้วก็ดีกว่าจริงๆรางวัลของนักสังเกต ที่อันนี้ไม่ใช่แค่ชอบรู้เรื่องชาวบ้านนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่แบบอาหารทางอารมณ์อะไรบ้างไม่เป็นไรแล้วก็นี่ด้วยช่างสังเกตที่เป็นประโยชน์นะที่ว่า สังเกตว่าโอ้ระบบตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ในการทำงานระบบการค้าระบบการลงทุนระบบการทำออนไลน์โอ้มันเป็นอย่างนี้เนาะ การที่จะทำอะไรตรงนี้แล้วถึงจะได้ รับข้อมูลตรงนี้อ๋อหรือทำไปตรงนี้มากหน่อยแล้วมันจะดีขึ้นตรงนี้คุณจะสังเกตและคุณจะรู้แล้วนี่แหละเส้นทางของรางวัลว่าทำไมคุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นบันทึกเอาไว้เป็นร่องแห่งภูมิปัญญาว่า นี่แหละไม่ว่าคุณจะทำอะไรในภายภาคหน้า คุณร่ำรวยหมดเลยนะคะคุณร่ำรวยหมดเลยคุณเป็นพฤษภแท้จริงเลยที่เป็นเจ้าความมั่งคั่งความรุ่งเรืองความ prosperity ความอุดมสมบูรณ์น่ะและอะไรที่สังเกตได้มากกว่าผู้อื่นอย่างนี้แหละที่จะทำให้คุณนั้นน่ะ ก้าวหน้านะคะประสบความสำเร็จอย่างแน่แท้นะคะได้ถูกเรียกขวัญนะคะ ถูกปลอบประโลม ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาหลายๆเดือนบางคนหลายๆอาทิตย์บางคนอาจจะเป็นปีนะคะคุณจะถูกปลอบประโลมปลอบโยนหัวใจนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ได้รับชมคลิป อะไรๆที่เคยเสียขวัญไปก่อนหน้านี้ว่าโอ้รายได้หดจังโอ้แบบดูสิแบบความสำเร็จ ไม่เป็นไปตามเป้า แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นภาวะที่ทำให้คุณนั้นยิ่งปฏิภาณไหวพริบมาเต็มสังเกตการแล้วลองปรับประยุกต์ใช้อะไรวิธีการต่างๆนานา เพื่ออะไรเพื่ออนาคตทั้งนั้นเลยถ้าคุณได้รับพลังงานนี้มาอนาคตก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะอนาคตก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจอจุดขาดแคลนคุณจะมีแต่ความรื่นไหลของทรัพยากรคุณจะมีแต่ความโชคดีของการไหลมาเทมาและสัญลักษณ์ของความโชคดีจริงๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆชีวิตของคุณจะบรรเทาความเหนื่อย บรรเทาความกังวลไป คุณจะถูกเรียกขวัญด้วยทรัพย์มากมี คุณจะถูกเรียกขวัญด้วยรายได้ที่เพิ่มพูนนะคะ ชีวิตของคุณผ่อนคลายลงได้เยอะเลยแหละนะคะ เตรียมรับทรัพย์รับโชคเลยนะคะ บางท่านก็มีดวงโชคลาภลอยมาด้วยนะคะ บางคนถูกหวยรวยลาภผลอย่างจากลาภลอยบุญใหญ่หล่นทับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่บางท่านที่ไม่ได้ทำกุศลด้านนี้มา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ พลังงานนี้เรามีด้านของการลงมือทำอยู่นะ มีด้านของการทุ่มเทแล้วได้มาเช่นเดียวกัน และสายน้ำทองคำจริงๆ พี่ๆเพื่อนๆเห็นแสงเป็นสีทองไหมคะ นี่แหละนะคะ สัญลักษณ์ของสายน้ำแห่งความมั่งคั่งรุ่งเรืองรอเวลาที่จะ เทมาสู่คุณเหมือนคุณขุดขุดขุดเพื่อให้ ภาชนะของคุณใหญ่ขึ้น เหมือนคุณ เจอกับภาวะต่างๆ นานาที่เป็นอุปสรรคปัญหา เพื่อให้คุณปรับเปลี่ยน เพื่อให้คุณยืดหยุ่นนะคะ เพื่อให้คุณใช้ทักษะการสังเกตการณ์ให้เต็มที่นะคะ และ Koi Fish Spirit นะคะ There is always enough คุณร่ำรวยอย่างเหลือเฟือเสมอแหละ ทุกอย่างมีเพียงพอสำหรับให้คุณ รับลาภผลดีๆอย่างแน่นอน See the big picture มองเห็นภาพกว้าง การที่คุณเรียนรู้อะไรมากมายเช่นนี้มันจะทำให้คุณสำเร็จแบบ มีความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นคนที่เวลาที่เจอปัญหา คุณจะไม่ได้มองแค่ปัญหา คุณจะมองระยะยาวเป็นนะคะ คุณจะมองระยะยาวเป็นว่า ต้องทำยังไง ว่าจะต้องใช้ชีวิตไปในทิศทางใด ถ้าคุณได้ทักษะในการทำมาหาได้ทักษะในการสังเกตการทักษะในการแก้ไขปัญหานี้มา คุณจะทำอะไร คุณจะทำงานใด คุณจะส่งเสริมใคร คุณจะเป็นผู้นำในเรื่องอะไร คุณก็มักจะได้รับ ดีมั่งคั่งรุ่งเรืองเสมอ ตามความพึงพอใจที่คุณจะอยากสร้างสรรค์เลย There is always enough นะคะ และเรื่องของงานประจำใครที่รอตำแหน่งขั้นเงินเดือนพิเศษการประเมินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การประเมินขั้นพิเศษมีเกณฑ์ว่าได้มาแน่แท้ดาวเด่นปรากฏแล้วนะคะ หรือบางท่านก็คือสอบแข่งขัน สอบชิงทุน สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แน่แท้นะคะ และ คุณจะถูกผู้อื่นมองว่าคุณเป็นคนที่ น่าแบบโอ้น่าสรรเสริญในความรู้ความสามารถ และถูกมองว่าเป็นบุคคลผู้มีวิสัยทัศน์นะคะ ดังจีราฟคอยาวนี่แหละ นี่แหละคือพลังงานที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับเป็นรางวัล รายได้มาแล้ว รายได้ที่เหลือเฟือและทำให้คุณรู้สึกแบบโอ้ยเหมือนถูกปลอบขวัญ เบาใจสบายใจเลยทีนี้ รู้ทิศทางของชีวิตแล้วว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องกลัวหรอกอะไรแบบนี้นะคะ ตั้งสติแล้วก็แค่สังเกตดูซิว่าจะทำอะไร พลิกแพลงอะไรแบบไหนดี แล้วก็สรุปว่าได้ดีจริงๆด้วยนะคะ ภายใน 2 สัปดาห์นี้การเงินจะดีขึ้น และปฏิภาณดีมาก นี่แหละปฏิภาณมาแบบแล้วนะคะ ปราดเปรื่องนะคะ อะไรก็สกัดไม่ได้อะนะคะ อะไรก็ไม่ค่อยเกิดเพื่อให้คุณทุกข์หรอก จริงๆแล้วเกิดขึ้นเพื่อให้คุณลองใช้ปฏิภาณ ลองใช้ วิชาสังเกตการณ์นะคะ <laughs> จบแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ เอฟเพิ่งเห็นว่า ทุกๆภาพเลยเขามีแสงสีทองนะคะโอบล้อมจริงๆนะคะนี่ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ เตรียมรับความรัก เตรียมรับความสุขนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีสำหรับการวางแผนเพื่อการสร้างรังรักร่วมกันนะคะ หรือถ้าหากว่าในช่วง2สัปดาห์นี้ มันจะเป็นอะไรที่คุณทั้งคู่ก็ยังห่างไกลกันอยู่ก็ไม่เป็นไร ยังไงยังไง เขาก็ปักหมุดแล้วจริงๆ เขามีหมุดมุ่งหมายในใจแล้วว่าคุณคือบ้านของเขานะคะ คุณคือ ที่หมายที่เขาจะปักหลัก ทั้งชะตาทั้งชาติภพ <laughs> จบแล้วเอ่ยนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภทุกคน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลย นอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เรามาพบกันอีกครั้งรอบหน้านะคะ See you again ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ